สวัสดี ปุบปับทัวร์อีกแล้วครับ บางแสน ถึงแล้วป้ายแรกต้องกิน ครับ วาร์ปมาแล้วฮะ วาร์ปมาหาข้าวเที่ยงกินที่ บางแสนนะครับ แถวอ่างศิลาร้าน The Sea Garden ปักหมุดใหม่เลย ร้านอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมา แต่ว่าน่ารักดีครับ มีหาดทรายเล็กๆ ให้เด็กเล่น สนุกกันใหญ่ เดี๋ยว ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็กลับกรุงเทพแล้ว วันสบายๆนะครับ ไปที่ที่คนเขาชอบไปกันเยอะๆก็ นั่นแหละ คนเยอะไป ดูจาก Google Map นี่คือถนนแดงเถือก ปักหมุดร้านใหม่ไปเรื่อยๆฮะ ไม่เลว
ผมจะพักก่อน
คุณได้ต้นอะไรมาครับ
อันนี้ลักษณะเหมือนสมอบก อันนี้เหมือนกับต้นมะพร้าว ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าต้นมะบก <laughs> ผมก็นึกว่าอะไรนะ ดอกไม้ฝรั่ง
Asparagus นะครับ asparagus
โยเกะโกเกะโกเกะโยเกะ
ไหนๆแวะมาแถวนี้แล้วก็ cafe hopping กันนิดนึงนะครับ to die for เฮ้ย ผมว่า Wheeler นี่อาจจะต้อง
เราต้องปั่นมาแล้วแหละ
<laughs> ปั่นมานอนใช่ไหม
เฮ้ยถือว่าตื่นตาตื่นใจอะโอเคเลยอะ decorate แม่งเป็นจักรยานหมดเลยอะมีราคานักปั่นด้วยอะ
เออว่ะ To Die for Cafe เนี่ยเป็น Service Area หนึ่งของโรงแรม Wheeler ซึ่งเหมาะกับนักปั่นมาก โอ้แม่เจ้า สุดยอดน่าพัก Oh yeah! ต้องโดน